ครับ วิธีสังเกตคือถังแดงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะ ถ้าไปเข้าอีกซอยหนึ่งตาม Google เนี่ย มันจะไม่ถึงนะครับ คนแถวนี้เขาบอกนะฮะ นี่นะครับ โอ้ ครัวพื้นบ้านนะครับ เข้ามาตามมาตอกซอกซอยนะครับ แล้วก็จอดรถไว้ที่เอ่อธนาคารออมสินนะครับแถวๆนั้น จอดข้างถนนก็ได้ มีที่จอดอยู่ ครัวพื้นบ้านไต่ธง เออเดินเหมือนแบบ มาสำรวจสำมะโนประชากรนะใต้ถุนใต้ถุนเป็นน้ำทะเลแล้วครับนี่ ครัวพื้นบ้านนะอยู่ริมทะเลนะเราหลีกหนีจากร้านใหญ่มาแถวนี้ครับ ผู้คนเยอะมากเราไม่เอาไม่ชอบร้านใหญ่อยู่แถวนู้นนะแต่ไม่บอกร้านอะไร ครัวพื้นบ้านร้านครัวพื้นบ้านนะครับนี่ติดทะเลเลย นี่นะครับไอ้ครัวพื้นบ้านจริงๆมีไม่กี่โต๊ะนะครับ ขอบคุณครับกุ้งคั่วพริกเกลือเมนูแรก กุ้ง ทะเล สำหรับทานสองคนไม่ต้องทานข้าวเยอะ